สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขายประกันชีวิตภายใน ห้า นาที ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับ เวลาไปหาลูกค้าเนี่ยอาจจะแบบมี timing ที่ไม่เหมาะสม ลูกค้าอาจจะเขาเรียกอะไรฮะ อาจจะติดธุระบ้างอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าวิธีการนี้จะช่วยคุณแก้ปัญหาได้นะครับ บทการขายนี้เรียกว่าสมการชีวิตครับ วิธีการขายไม่ยากครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ หนึ่ง กระดาษ เอ โฟร์ หนึ่ง แผ่นครับ แล้วก็ปากกาสัก สอง สีนั่นเองนะครับ วิธีการง่ายๆครับ เราบอกว่าเนี่ยพี่คะเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ไม่เสียเวลา ผมจะขอใช้เวลาเพียง ห้า นาที รับรองว่า ห้า นาทีเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับ คุณจำเป็นจะต้องคอมมิตเขาก่อนนะครับ ถ้าทางให้ดีนะ คุณถอดนาฬิกาเลยบอกพี่ ห้า นาที พี่จับเวลาได้เลย รับรองไม่มากไม่น้อยกว่านี้แน่ๆนะครับ จากนั้นคุณก็เริ่มนะครับ เขียนสมการชีวิตเป็น สี่ ช่องแบบนี้ ช่องที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า die too soon ครับ ภาษาไทยบอกว่าอายุสั้นเกินไปนะครับ ปัญหานี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ อย่างเช่นครับ หัวหน้าครอบครัวคนหนึ่งเนี่ยนะครับ มีภาระความรับผิดชอบ มีค่าใช้จ่ายผ่อนบ้านผ่อนรถอนาคตลูกถูกไหมฮะ แต่ว่าเขาเกิดจากไปก่อนอายุสั้นเกินไป แปลว่ายังไม่ถึงเวลาตาย แต่ว่าตายซะแล้ว สิ่งที่ตามมาคือว่าเขาไม่ได้ไปแต่ตัวครับ คำพูดที่บอกว่าคนตายเอาอะไรไปไม่ได้ไม่จริงครับคนตายอาจจะเอาสิ่งที่คนอยู่เนี่ยจำเป็นต้องใช้ไปด้วย นั่นก็คือรายได้นะครับ ดังนั้นประกันชีวิตก็จะมาแก้ปัญหาในเรื่องที่ว่าถ้าวันนี้เกิดหัวหน้าครอบครัวต้องจากไปก่อนนะครับ ตัวเขาจากไปแต่รายได้ยังคงอยู่เลี้ยงดูเขาครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับเขาเรียกว่า live too long หรือว่าอายุยืนเกินไปครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาครับ อายุยืนเกินไปแปลว่าอะไรครับ ส่วนใหญ่คนเกษียณอายุกันเนี่ยหกสิบ ปี อ้าวตอน หกสิบ ปีเนี่ยเราไม่ได้ทำงานแล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยรายจ่ายจะมีเข้ามาเสมอ ยังต้องกินต้องใช้ใช่ไหมฮะ ทีนี้คำถามก็คือว่าคุณลูกค้ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าตอนที่เราเกษียณเนี่ย เราจะมีเงินเก็บมากเพียงพอที่เราจะดำรงชีวิตอยู่โดยไม่ลำบากครับ แล้วก็มีปัจจัยอีกตัวหนึ่งครับ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับว่าคนบางคนเนี่ยเก็บเงินไปทั้งชีวิตเลย ปรากฏว่าป่วยเพียงครั้งเดียวครับ เงินที่เก็บมาเนี่ยครับหายไปหมดเลย แล้วแถมไอ้ต้องหยิบยืมคนอื่นไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีประกันชีวิตไว้ เราก็จะแก้ปัญหาเรื่องของการอายุยืนเกินไปได้เช่นกันครับ ปัญหาข้อที่สามก็คือเรื่องของการพิการทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง อันนี้ต้องขออนุญาตยกเซเลบริตี้ท่านหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ พี่ออฟพงษ์พัฒน์นะฮะ พี่ออฟพงษ์พัฒน์เนี่ยนะครับก็เป็นคนแข็งแรงมากนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ออกกำลังกายวิ่งวันละเป็น สิบ กิโลเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยที่กองถ่ายนะฮะกำลังถ่ายทำกำกับหนังเนี่ยลูกสาวยื่นกล้วยให้ครับ จังหวะที่ไปรับกล้วยนะรู้สึกว่าวูบครับวูบครับ แล้วในขณะที่จะล้มลงนะครับ ยังบอกเลยว่าลาก่อนนะลูกโอ้มันผมอ่านบทความแล้วสะเทือนใจมากครับ แต่ว่าหลังจากที่พี่ออฟฟื้นแล้วนะครับ ปรากฏว่าก็เป็นสโตรกนะฮะ เป็นสโตรกเขาเรียกว่าเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ นั่นทำให้พี่ออฟไม่สามารถทำงานได้ แล้วก็ต้องทำการรักษาตัวนะครับ คุณลูกค้าทราบไหมครับว่าค่ารักษาประมาณเท่าไหร่ เขาทายไม่ถูกใช่ไหมครับเฉลยครับประมาณสามสิบล้านครับคำถามก็คือว่าอันนั้นก็คือคนที่มีสตังค์ถูกไหมแล้วถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาอย่างเราๆล่ะครับถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาจะทำอย่างไรครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วคนคนนั้นมีประกันชีวิตประกันชีวิตก็จะสามารถช่วยแก้ได้ส่วนหนึ่งครับนั่นเป็นปัญหาข้อที่สามเอามาถึงปัญหาข้อท้ายครับปัญหาข้อที่สี่อันนี้เขาเรียกว่าโรคร้ายแรงครับ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับว่าคนบางคนเนี่ยเก็บเงินไปทั้งชีวิตเลยปรากฏว่าป่วยเพียงครั้งเดียวครับเงินที่เก็บมานะครับหายไปหมดเลยแล้วแถมยังต้องหยิบยืมคนอื่นไปด้วยนะครับนั่นคือสี่ปัญหาทั้งหมดนี้ครับผมเรียนถามคุณลูกค้าครับคุณลูกค้ากังวลวิตกปัญหาข้อไหนมากที่สุดครับแล้วก็ชี้นะครับจากนั้นเขาก็จะเลือกแล้วคุณก็ดำเนินการปิดการขายตามขั้นตอนครับและนั่นก็คือตัวอย่างของการขายประกันนะครับที่เรียกว่าสมการชีวิตครับใช้เวลาไม่เกินห้านาทีครับเพื่อนๆลองเช็คเวลาดูก็ได้นะครับผมเชื่อว่าด้วยวิธีการนี้นะครับจะสามารถช่วยคุณนะครับทำการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วผมก็ยังมีบทการขายแบบนี้อีกเป็นสิบ สิบ บทเลยในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า How to Sell Idea ครับในคอร์สออนไลน์นี้จะมีตัวอย่างบทการขายเยอะแยะมากมายนะครับไล่ตั้งแต่การบทการขายคนทำอาชีพฟรีแลนซ์คนเป็นนายแพทย์คนขายก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็อีกหลากหลายอาชีพแม้กระทั่งการขายคุ้มครองธุรกิจสำหรับคนที่ชอบขายเคสใหญ่ก็มีให้ด้วยนะครับคอร์สนี้นะครับราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแต่ในช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับเข้าใจครับว่าสภาพเศรษฐกิจมันกำลังขาขึ้นใช่ไหมฮะขาขึ้นมาก่ายหน้าผากนะครับดังนั้นคอร์สนี้นะครับทางทีมงานนะครับลดให้เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับให้ inbox มานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า หนึ่งห้าเก้าเก้า ครับแล้วแอดมินก็จะให้ข้อมูลท่านกลับไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็เชื่อว่าคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจฟชัยพัฒน์พี่ชื่อเจฟการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในตัวคุณเองครับเป็นคำพูดจากสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใดในธุรกิจใดก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็น top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงการนั้นแน่นอนครับเงินทองและความสำเร็จต่างๆจะหลั่งไหลมาหาคุณครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนเนี่ยก็กำลัง struggle นะครับกำลังเผชิญปัญหาในธุรกิจของคุณครับไม่ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าจะพูดเสนอขายอย่างไรไม่รู้ว่าจะตอบข้อโต้แย้งอย่างไรไม่รู้ว่าจะปิดการขายแบบไหนและอีกนานาปัญหาที่คุณจะต้องพบเจอในภาคสนามดังนั้นวันนี้ผมมี เครื่องมือมาให้คุณครับเป็นเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ได้นำเครื่องมือนี้ไปใช้เนี่ยประสบผลสำเร็จเกิดผลลัพธ์แบบเป็นรูปธรรมสามารถสร้างรายได้สร้างเงินล้านสร้างเบี้ยประกันนับล้านล้านได้จริงนะครับหนังสือที่ผมพูดนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสี่เล่มโดยเรียบเรียงดังนี้ครับเล่มที่หนึ่งชื่อว่าบทขายเงินล้านนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมไอเดียการขายกว่า สามสิบสอง ไอเดียโดยจำแนกเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทต่างๆนะครับตั้งแต่ขายคนรวยขายนักธุรกิจขายคนโสดขายคนแต่งงานแล้วขายคนทำงานฟรีแลนซ์และอีกหลายๆประเภทโดยที่จะเน้นในเรื่องของไอเดียการขายเป็นไอเดียการขายที่สามารถทำให้คุณเข้าถึงปัญหาลูกค้าและทำให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักถึง pain point ที่ตัวเองเผชิญอยู่และอยากที่จะจัดการกับ pain point หรือปัญหาของตัวเองครับและเครื่องมือชิ้นต่อมาครับเป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับเล่มสีดำเล่มสีแดงนี้เป็นเล่มที่สองนะครับบทตอบข้อโต้แย้งเล่มแรกนะครับก็สามารถช่วยพี่น้องตัวแทนเนี่ยสามารถแก้ปัญหางานขายนะครับแก้ปัญหาข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยนะครับข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่นไม่มีเงินมีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้วมีตัวแทนดูแลอยู่แล้วภาระเยอะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเบี้ยประกันทั้งสองเล่มนี้นะครับรวบรวมข้อโต้แย้งนะครับกว่า หนึ่งร้อย ข้อโต้แย้งดังนั้นพี่น้องสบายใจได้ครับว่าถ้าคุณอ่านสองเล่มนี้จบและฝึกฝนบ่อยๆนะครับคุณจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับข้อโต้แย้งทุกข้อโต้แย้งในตลาดได้อย่างแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับในเล่มสองผมยังเพิ่มในส่วนของบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ด้วยบางครั้งนะครับตัวแทนประกันชีวิตโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี่ยการพบกันก็เป็นเรื่องยากดังนั้นการนำเสนอขายทางโทรศัพท์หรือว่าการขายผ่านออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับในเล่มนี้เนี่ยนะครับมีบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ให้กับพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็นยังยุ่งอยู่ไม่สะดวกให้เข้าพบผมไม่สนใจประกันชีวิตผมมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเยอะอยู่แล้วในช่วงเวลาสั้นๆนี้คุณจะตอบลูกค้าอย่างไรในเล่มนี้มีคำตอบครับเล่มต่อมาครับพี่เจฟไขปัญหางานขายเล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามผมมานะฮะในปีเศษๆนะครับมีประมาณหกสิบกว่าปัญหาด้วยกันอย่างเช่นลูกค้าถูกเพิ่มเบี้ยแก้อย่างไรไปพบลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าบอกยุ่งยุ่งยุ่งนะครับดังนั้นในเล่มนี้เนี่ยก็จะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามเข้ามาและนอกจากนี้นะครับผมมีโบนัสในเล่มนี้ให้ก็คือบทการโทรทำนัดนะครับถึงสิบบทด้วยกันใครที่มีปัญหาเรื่องการโทรทำนัดไม่รู้จะพูดแบบไหนนะครับในเล่มนี้เรามีบทโทรทำนัดให้คุณถึงสิบบทด้วยกันและนั่นก็คือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานนี้ได้อย่างมืออาชีพและผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีหลายท่านโอ้พี่เจฟหนูไม่ชอบอ่านผมไม่ชอบอ่านดังนั้นเนี่ยผมจึงได้จัดทำนะครับเวอร์ชันเขาเรียกว่า Audio Book หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับผมก็จะอ่านให้คุณฟังแต่จะใช้คำว่าอ่านให้ฟังก็ไม่ถูกใช้คำว่า แสดงให้ดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าในขณะที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยผมก็จะมีการใช้น้ำเสียง มีการเว้นจังหวะหนักเบานะครับทำให้คุณสามารถจดจำท่วงทำนองแบบนี้นะครับ ไปตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้ หรือว่าไปเสนอไอเดียการขายกับลูกค้าได้ ก็ถือว่าเป็น Mobile University นะครับ คุณสามารถขับรถไปด้วย หรือว่านั่งในรถไฟฟ้านะครับ เอาหูฟังเสียบ สามารถฟังผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ ฟังทุกๆวันครับ ให้ซึมไปในจิตใต้สำนึกของคุณครับ หากคุณฟังต่อเนื่องทุกวันครับ ในเวลาไม่เกิน สาม เดือน คุณจะเป็นคนหนึ่งครับที่มีบทพูดขายที่เฉียบคม ตอบข้อโต้แย้งได้อย่างหลักแหลมและแทงใจดำลูกค้า จนไปถึงปิดการขายได้อย่างทรงพลังครับ นอกจากนี้นะครับ หนังสือทั้งสี่เล่มและ Audio Book ยังมี e-book e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าผมจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ อ่านผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ดีกว่า หรือว่าหน้าแท็บเล็ตจอมันใหญ่หน่อยนะครับ อ่านผ่านมือถือนี่ไม่แนะนำตัวมันเล็กมาก ผมหวังว่าหนังสือทั้ง สี่ เล่มนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายความฝันเป็นนักขายระดับท็อปของบริษัท เป็นสุดยอดนักขายระดับประเทศ และระดับโลกในที่สุดครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะสั่งซื้อ Pocket Book Audio Book หรือว่า e-book ก็ดีนะครับ ให้ติดต่อได้ที่ Inbox เพจพี่ชื่อเจฟ หรือว่า ไลน์ Official at I am Jeff ครับ ผมหวังว่าเครื่องมือทั้ง สี่ ชิ้นนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณขายดีขึ้น ขายเก่งขึ้น และขายอย่างมืออาชีพครับ